เจอ มะพร้าว วิสีตาครับนี่นี่แปลกมาก แปลกมาก
<laughs> มะพร้าวสี่ตาพี่น้อง เอาหันหน้าดีๆ หันมะพร้าวมาดูดีๆอุ้ยมะพร้าวสี่ตาเด้อพี่น้องเด้อ เห็นไหมเนี่ย
ไหนลองฟังน้ำดิ
ดู ดูมะพร้าวแปลกๆพี่น้อง เบิ่งอัน อันนี้ อันนี้สามตาเนาะมะพร้าวสามตาเบิ่ง
Fire øyne, det har bare tre. Det har
<laughs> อันนี้มันเหมือนนะ
det var tre. Det er fire.
มันเหมือนอะไรอ่ะ <laughs> เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้เนาะ เหมือนลิงหรือเปล่า
Og den pepper.
อันนี้ก็มีสามตาเลยพี่ น้องดู
Og den er veldig god.
ตามันก็เป็นตาหักแท้
Fire øyne.
นี่ก็สามตาเนาะ เอออันนี้
ไหนลองซื้ออันนี้ดิ
อันนี้โอเคอยู่หน่วยนี่คือบ้านเฮาอยู่
แม่ลองซื้ออันนี้ดิ
แต่อันนี้พี่น้อง มันมีสี่ตาไหม เคยเห็นบ่จ๊ะ
ซื้อนี่เลยแม่
เคยเห็นไหมทุกคน
แม่ซื้ออันนี้ได้ป่ะ
ไม่
อยากซื้อ
<laughs> มันมีสี่ตา
อยากซื้อ
อันอื่นเขาก็มีสามตาเด้ อันอื่นเขาก็มีสามตาหมดเนาะเจ้ามัน
แม่ อันนี้อะไรงอ อยาก
อันอื่นเขาก็มีสามตา มีอันนี้พี่น้องมีสี่ตา
อยากเอาเจ้ามานะแม่
โอ้ มีสี่ตา